แต้วสู้ๆแต้วสู้ๆ
เสียงเชียร์แต้วสู้ๆแต้วสู้ๆจากแม่เลือนที่ร้องเชียร์แต้วสมัยต่อยมวยไทยตอนอายุ 11 ขวบยังอยู่ในใจแม่เลือนไม่จางหาย เช่นเดียวกับการเชียร์ลูกสาวขึ้นชกโอลิมปิก 2020 ที่ญี่ปุ่นในปีนี้ที่แม่เลือนส่งกำลังใจไปเชียร์อย่างเต็มที่ แม้ว่าแต้วจะไปไม่ถึงเหรียญทองแต่เหรียญทองแดงโอลิมปิกก็ทำให้แม่เลือนมีความสุขที่สุด แต้วบอกว่าหลังชกเสร็จทุกครั้งไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ก็จะต้องโทรหาแม่เพื่อขอกำลังใจ เพราะตั้งแต่เด็กไม่ว่าแต้วจะซนจะซ่าแค่ไหนแต่แม่ก็ไม่เคยตีไม่เคยดุมีแต่อาหารอร่อยๆรวมทั้งกำลังใจและคำสอนดีๆเสมอมา
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
ไม่ต้องเสียใจหรอก แม่บอกเต้าหาย
ให้เฮ็ดหยังบ่ต้องเสียใจดอก เฮ็ดดีแล้วเฮ็ดดีแล้วเฮ็ดดีแล้วขอตัวนี้ก็เฮาสิดอกแก้วขอตัวนี้ก็เฮาอยู่
แต้วตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะแต้วเป็นคนที่ชอบ เล่นความรุนแรงค่ะ เป็นคนที่เวลาไปเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต้วชอบมีเรื่องกับเพื่อนตลอดเวลา แล้วก็ เหมือนมีเรื่องชกต่อยตีกันอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่ก็ไม่เคยทำโทษไม่เคยเลยนะคะ แม่แค่เตือนแล้วดุว่าจะไป ตีเขาทำไมจะอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นด้วยกันดีๆลูกอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แต้วต่อยมวยไทยครั้งแรกนะคะ แม่ก็ไปยืนเชียร์ข้างเวทีเลยค่ะ พอลงจากเวทีแม่ก็ถาม เจ็บไหมแต้วแต้วก็เลยบอกว่าเจ็บค่ะ แล้วแกก็บอกแกก็ไม่พูดอะไร แกก็ยิ้มเฉยๆค่ะ อาหารที่แม่ทำนะคะ ก็อร่อยทุกอย่างค่ะ แต่ว่าแต้วชอบแกงหน่อไม้กับซุปมะเขือ เพราะว่ามัน กินกับข้าวเหนียวแบบ รสชาติมันเข้มข้นนะคะ กินแล้วแบบอร่อยค่ะ
กับข้าวฝีมือแม่อะ พี่แต้วมักกินหยังแม่
แกงหน่อไม้กับซุปบักเขือ
แล้วก็
กับข้าวเหนียว
แต่น้อยน้อยอะ พี่แต้วดื้อบ่ พี่แต้วเป็นคนจั่งใดแต่น้อยน้อยอะ
เดี๋ยวคนเอาแต่ใจ ดื้อตาเด็ก
เคยตีพี่แต้วบ่
บ่เคยตี
พี่แต้วต่อยมวยอะ แม่เคยไปเชียร์พี่แต้วบ่
เคยไปเที่ยนึง
อ๋อ แม่เคยไปเบิ่ง เคยไปอยู่
เคยไป
แม่เป็นห่วงพี่แต้วบ่ตอนต่อยมวยอะ เป็นจั่งใด
เป็นห่วงย้านลูกเจ็บ
อ๋อ เป็น
วันแม่ปีนี้เป็นอีกปีที่แต้วไม่ได้อยู่กับแม่เพราะแม้จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วแต่ก็ต้องกักตัว 14 วันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งก็มีมังกรปรินทร์ศรีสอนดีน้องชายและน้องเอคณารักษ์นาควงเพื่อนสาวคนสนิท
ครั้งนี้แต้วก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้ทำตามความฝันของตัวเอง
เป็นตัวแทนในการกราบแม่แทนแต้ว
และ
แน่นอนว่าแม้ตัวจะห่างไกลแต่ทั้งแม่และแต้วต่างเข้าใจในสิ่งนี้ เพราะเหนือสิ่งอื่นใดนอกจากการทำภารกิจเพื่อชาติเพื่อนำเหรียญรางวัลกลับมาฝากคนไทยทุกคนแล้ว เหรียญทองแดงโอลิมปิกเหรียญนี้ยังเป็นของขวัญวันแม่ที่พิเศษที่สุดที่แต้วจะมอบให้กับแม่เลือน
วันแม่นะคะ วันแม่ทุกครั้งแต้วก็ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่ค่ะ เพราะว่าแต้วก็มาทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าเสร็จสิ้นภารกิจแต้วก็กลับบ้านค่ะ ถ้าวันไหนถ้าช่วงไหนไม่มีรายการอะไรแต้วก็กลับบ้าน เหรียญโอลิมปิกครั้งนี้มันเป็นเหรียญที่แต้ว มุ่งมั่นและตั้งใจทำมันมาตลอดนะคะ แล้ววันนี้แต้วก็ตามหาความฝันของตัวเองได้แล้ว แต้วก็อยากจะมอบเหรียญรางวัลนี้ให้กับแม่เป็นของขวัญวันแม่นะคะ ตอนนี้ค่ะสิ่งที่แต้วเป็นห่วงแม่ก็คือแต้วเป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะว่าแม่ร่างกายสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็แม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานข้าวอะไรอย่างนี้แล้วก็ผอมอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อยากเป็นห่วงแกก็อยากให้แกดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ลูกแบบนี้ตลอดไปนะคะ แต้วรักแม่นะคะ
แม่วันแม่ปีนี้น่ะ ให้แม่อวยพรให้ลูกแม่แหน่
ขอให้ลูก ดูแลตัวเองแม่ฮักลูก
ไม่มีใครรู้ว่าเด็กหญิงสุดาพรศรีสอนดีในวัยเด็กที่หน้าตาน่ารักน่าชังนั่งบนตักแม่ในภาพนี้ หรือเด็กหญิงแต้วตัวน้อยกับชุดกระโปรงที่หาชมได้ยาก ตอนนี้เจ้าตัวจะกลายมาเป็นนักชกฮีโร่เหรียญทองแดงโอลิมปิกที่ดูแข็งแกร่งในฐานะผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการมวยสากลหญิงของไทย แต่ในมุมของความเป็นลูกแล้วแต้วก็ยังเป็นเด็กน้อยที่แม่เลือนยังเป็นห่วงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันและจะยังเป็นกำลังใจสำคัญให้กับลูกสาวยอดนักชกในสังเวียนผ้าใบตลอดไป ซึ่งแต้วบอกว่าแม่เลือนก็คือกำลังใจที่สำคัญที่สุดในชีวิตของแต้วเช่นกัน
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน ในยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลึกซึ้งและขอบพระคุณ
พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน